ทุกวันอังคารนะครับเราก็จะปรับมาเป็นช่วงของแกะประเด็นก่อนในช่วงของทันข่าวชาวใต้นะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องบอกแข่งกันมาแล้วครับน้องยิ่งอ้อมกับงานของดีเมืองสุราษฎร์และกาชาดจังหวัดประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งกำหนดจัดขึ้น สามถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีมีกิจกรรมมากมายและก็มีเป้าหมายในการจัดกิจกรรมกาชาดแต่ละปีเนี่ยทำอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับรวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับตอนนี้เนี่ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาได้แต่ว่านี่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะก็บินไฟบินเนี่ยมาลงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านผู้ว่าไปให้การต้อนรับเราจะเตรียมรับนักท่องเที่ยวกันพันพรื้บ้างแล้วก็อีกหลายๆประเด็นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านบันดาลสถิตราชวานนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านไม่นะครับมาร่วมพูดคุยในรายการในช่วงแกะประเด็นครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านรองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับนะครับ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับเหมือนที่ผมเกริ่นไว้ความเป็นมาและความสำคัญของงานของดีเมืองสุราษฎร์และกาชาด จังหวัดครับประจำปีนี้ครับท่านรองครับ
ค่ะ
ครับก็อย่างอื่นนะครับก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ผู้เข้าร่วมรับชมรับฟังทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ก็เรื่องของ กาชาดนะครับ ท่านก็จะเห็นว่า กาชาดเราเนี่ย เริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ
อื
ค่ะ
ม
นะครับเริ่มมาตั้งแต่รห้านะครับสองพันสี่ร้อยสามสิบหกนะครับในชื่อสภาอุณาโลมแดงนะครับก็จะมีการพัฒนานะครับปรับเปลี่ยนนะครับตามยุคตามสมัย จนมาถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ ก็เป็นสภากาชาดไทยนะครับ ภารกิจหน้าที่หลักนะครับก็เป็นเรื่องของด้านมนุษยธรรมนะครับ ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ประชาชนนะครับ
ครับ
ภายใต้คติทัศน์นะครับที่ว่า บรรเทาทุกข์บำรุงสุขปวงประชาเป็นที่พึ่งพาผู้ยากไร้นะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเราจะเห็นว่า ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ท่านพิชุตจินโตแล้วก็ท่านอุรสาจินโตท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับ
ครับ
ก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในการ ระดมทุนนะครับ
อืม
ในการช่วยนะครับเหลือผู้ประสบภัยนะครับทั้งทางภัยธรรมชาติแล้วก็ สาธารณภัยต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
จะเห็นว่าในการนี้เนี่ย ก็ เราต้องใช้งบประมาณนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยการจัดงานต่างๆในกาชาดเนี่ยเราก็มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับ เราได้มีการพัฒนาจัดงานแสดงสินค้าควบคู่ไปด้วยนะครับ จึงเป็นที่มาของการจัดงานของดีเมืองสุราษฎร์และกาชาดจังหวัดนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็ใช้สโลแกนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องของของดีเมืองสุราษฎร์และกาชาดจังหวัดนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนครับผม
ค่ะก็มีมายาวนานกันเลยทีเดียวเหมือนที่ท่านรองได้เล่าให้เราฟังกันไปค่ะ
อ่า
มาถึงในปีนี้ค่ะท่านกำหนดการจัดงานแล้วก็สถานที่เป็นยังไงบ้างคะ จัดที่ไหนยังไงคะปีนี้
ครับปีนี้เนี่ยก็คงเริ่มในวันที่สาม กุมภาพันธ์นะครับ จนไปถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสิบหก นะครับ
ครับ
ก็บริเวณเริ่มตั้งแต่ แนวถนน ริมเขื่อนแม่น้ำตาปีนะครับ
อืม
ตั้งแต่ท่าปลาวานจนยาวไปถึงศาลหลักเมืองนะครับ
ค่ะ
ศาลหลักเมือง นะครับในห้วงเวลาดังกล่าวนะครับ ทางจังหวัดนะครับก็ขอกราบขออภัยพี่น้องประชาชนบ้างนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
สืบเนื่องจากว่าถนนเราคับแคบนะครับก็จะทำให้มีการจราจรติดขัดนะครับ ก็เราก็พยายามนะครับให้ความสะดวกนะครับโดยร่วมมือกับตำรวจนะครับทางเจ้าที่
ค่ะ
ครับ
ก็ดูแลเรื่องของที่จอดรถนะครับการจราจรต่างๆเพื่อไม่ให้การติดขัดขึ้นมากขึ้นนะครับก็ขออภัยนะครับในความไม่สะดวกในครั้งนี้นะครับ ในการจัดงานเนี่ยเราก็คงจะต้องกราบเรียนพี่น้องว่า โซนหลักๆเลยดีกว่านะครับเราพูดถึงในเนื้องานในโซน
ครับ
ค่ะ
หลักๆเราเห็นว่าเราจะมีอยู่สามโซนนะครับ โซนแรกก็จะเป็นโซนของเวทีกลางนะครับ
ครับ
เวทีกลางก็ก็จะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามีสิ่งไหนน่าสนใจบ้างมีการแสดงเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โซนที่สองก็เป็นโซนร้านนาวากาชาดนะครับโซนนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับที่จะต้อง ดึงดูดนะครับนะนักเสี่ยงโชคทั้ง
ครับ
ค่ะ
หลายนะครับมีรางวัลเด็ดๆทุกคืนนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับความกรุณาจาก ทุกภาคส่วนนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็มีการจัดงานวันรวมน้ำใจขึ้นในวันที่สิบเก้านะครับได้รับความกรุณามหาศาลนะครับมากมายมหาศาล
ค่ะ
จากพ่อค้าประชาชนผู้มีจิตศรัทธานะครับมอบของรางวัลให้นะครับ
ค่ะ
โซนที่สามนะครับก็เป็นบูธนิทรรศการนะครับการออกร้านจำหน่ายสินค้านะครับของดีเมืองสุราษฎร์นะครับก็จะมีหน่วยงานต่างๆนะครับที่จะเข้ามาในการอ ออกร้านนะครับ
ค่ะ
เวทีกลางเนี่ยในแต่ละคืนนะครับก็นำเรียนพี่น้องครับว่า เราจะมี นักแสดงนะครับที่เป็นนักเรียนนะครับ จากวิทยาลัยต่างๆนะครับ สถาน ฝึกสอนนาฏศิลป์นะครับชื่อดังนะครับมาหมุนเวียนทำการแสดงนะครับคืนหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชุดการแสดงนะครับตั้งแต่เวลาสัก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปนะครับจนถึงสามทุ่มนะครับ
อืมค่ะ
พอหลังจากสามทุ่มไปแล้วเนี่ย ก็จะมีศิลปินดังๆนะครับที่จะต้องเชิญมาร่วมแสดงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อย่างคืนแรกก็ ศิลปินเจนนี่ลิลลี่นะครับ
อืม
ครับคืนวันที่สี่นะครับก็ขวัญใจชาวใต้นะครับท่านเอกชัยศรีวิชัยนะครับก็จะมาร่วมแสดงนะครับแต่คืนที่ห้านี้ก็
<laughs> ค่ะ
เพื่อชีวิตนะครับ ก็คงเป็นอาจารย์ไข่นะครับมารี
อ่
ค่ะ
หัวหน้าครับก็
าครับ
เออ
คงเป็นที่ชื่นชอบนะครับ คืนที่หกก็เป็น หนังตะลุงนะครับของน้องเดียวนะครับ ก็จะเห็นว่าการแสดงต่างๆนะครับศิลปธรรมหนังตะลุงมโนราระบำลำฟ้อนต่างๆเนี่ยเราก็จะเตรียมให้เต็มที่นะครับเพื่อให้พี่น้องเราเนี่ยสนุกสนานนะครับแล้วก็มาเข้าร่วมนะครับ
ค่ะ
คืนสิบเอ็ดนะครับก็คงเป็นเรื่องของ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยของเรานะครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญก็จะมีการให้นโยบายนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเดินแบบผ้าไทย
อื
ค่ะ
นะครับแต่งกายผ้าไทยก็จะมีการเดินแบบขึ้นนะครับ
ม ครับ
เราก็จะมีการเดินแบบของผู้บริหารนะครับ ส่วนคืนสุดท้ายครับคืนสุดท้ายก็คงเป็น
ครับ
ลุ้นโชคครับ
อ่า
ครับก็จะมีการหมุนวงล้อ
ครับ
นะครับ ออกรางวัลกาชาดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็รางวัลใหญ่ๆเดี๋ยวจะนำเรียนนะครับนะครับส่วนที่สองก็เป็นโซนของนาวากาชาดนะครับเหมือนที่ที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไฮไลท์ก็คง คืนหนึ่งครับก็จะมีรางวัลใหญ่ๆออกนะครับ
อืม
การจำหน่ายฉลาก นาวากาชาดใบละยี่สิบบาทครับไม่แพงนะครับ
กาชาด ครับ <laughs> ยี่สิบบาท
ค่ะ
สีเขียวหนึ่งใบ
ค่ะ
ค่ะแบงค์เขียวหนึ่งใบนะครับ
อ่า
ลุ้นรางวัลใหญ่ทุกคืนได้เลย
ดูดรางวัลทุกคืนครับมีจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าตู้เย็นทีวีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องใช้นะครับไฟฟ้าหลายรายการมากนะครับก็เหมือนที่นำเรียนเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
เรามีการจัดงานวันรวมน้ำใจได้รับมอบสิ่งของกันไปเมื่อที่สิบเก้านะครับ ก็ได้เห็นถึง ความตั้งใจนะครับของพี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมกันนะครับในงานนี้นะครับ
ค่ะ
โซนที่สามนะครับจะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นบูธนิทรรศการและการขับออกร้านนะครับบูธนี้ก็จะมีบูธของเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ นิทรรศการ
ก็จะมีการรับบริจาคโลหิตทุกวันนะครับ
ค่ะ
ครับในการนี้ก็โดยการนำของท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านอุรสาจินโตนะครับ ก็จะนำโลหิตที่บริจาคนี้รวบรวบรวมไว้นะครับที่ธนาคารเลือดนะครับไว้สำหรับ ช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตนะครับ การนี้ก็ยังมีการเปิดลงทะเบียนบริจาคอวัยวะนะครับร่างกาย
ค่ะ
นะครับ และมีการ ในส่วนราชการอื่นนะครับก็มีการจัดนิทรรศการนะครับให้ความรู้ให้บริการอีกมากมายนะครับก็ที่ขาดไม่ได้ท่านจะเห็นว่าจะมีร้านค้านะครับมีร้านจำหน่ายสินค้าสินค้าโอท็อปนะครับพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปสินค้าก็จะเยอะนะครับอาหารทะเลเสื้อผ้ารองเท้านะครับอีกมากมายนะครับ
ค่ะ
ให้เลือกชมในงานนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าสามโซนนะครับสามโซนแล้วก็
ค่ะ
อืม
จะเป็นเหมือนลักษณะที่ว่า
ครับ
งานเราเยอะนะครับสินค้าเสื้อผ้ามากมายนะครับแต่ที่จะนำเรียนจริงๆก็คงเป็นเรื่องของสลากกาชาดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ปีหกหกในปีนี้นะครับ ซึ่งทางเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะก็ได้จัดพิมพ์ขึ้นนะครับ มีสลาก หนึ่งแสน ใบ
อ
ค่ะ
นะครับ หนึ่งแสนใบนะครับจำหน่ายราคาใบละหนึ่งร้อยบาท
ืม ครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทก็ เริ่มตั้งแต่ หมายเลขศูนย์ห้าตัวนะครับจนไปถึงศูนย์
ค่ะ
เอ้ยจนถึงเก้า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 นะครับเก้าห้าตัวนะครับ
เก้าเก้า ครับ
รางวัลที่หนึ่ง ถึงรางวัลที่สาม สี่ ห้าเนี่ยก็คงเป็นทองคำนะครับเราเน้นทองคำนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทองคำเราบาทละ
อืม
สามหมื่น นะครับ
ค่ะ
อืมครับ
ครับเฉลี่ยบาทละ สามหมื่น
ครับ
สามหมื่น ก็ผมว่า แพงใช้ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
สมัยเราแต่ก่อนก็ตั้งแต่ หมื่นห้าพัน เนาะ
ครับ
หมื่นห้าพัน มา สองหมื่น
ครับ
มา สามหมื่น นะครับ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งก็เป็นทองคำแท่งนะครับหนักห้าสิบบาทหนึ่งรางวัล นะครับหนึ่งรางวัลก็ตกประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท
หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ
อืม
ครับ รางวัลที่สองเป็นทองคำแท่ง นะครับหนักสิบบาทสามรางวัล
ค่ะ
นะครับ รางวัลที่สามเป็นทองคำแท่งเหมือนกันนะครับหนักห้าบาทห้ารางวัลนะครับ รางวัลที่สี่ ทองคำแท่งเหมือนกันนะครับหนึ่งบาทสิบรางวัลนะครับ
ค่ะ
รางวัลที่ห้าเป็นจักรยานยนต์เวฟนะครับห้ารางวัล รางวัลที่หกเป็นสร้อยคอทองคำนะครับ
ครับ
หนักสองสลึงสิบรางวัล
ค่ะ
อืม
รางวัลที่เจ็ดแหวนทองคำครึ่งสลึงห้าสิบรางวัล และรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะสิบหกนิ้วหนึ่งร้อยรางวัล
อืม
รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสี่รางวัล
ค่ะ
นะครับ
ครับไม่อั้นนะครับ
อ่าก็ไป
อ่า
ทางเราไม่อั้นครับ
ไปลุ้นกันได้ว่าสลากกาชาดปีนี้นะคะทองคำห้าสิบบาทจะอยู่ในมือใครนะคะ
ครับผม
ครับผม
ต้องไปลุ้นแล้วล่ะค่ะ
ครับ อ่ะ
อ่ะ ขอ
จากประเด็นกาชาดครับ
ใช่ค่ะ
อ่าไปในส่วนของประเด็นการท่องเที่ยวกันบ้างครับตอนนี้ทราบว่าเราเปิดรับนักท่องเที่ยวครับล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับแนวโน้มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาครับ
ครับก็ เมื่อวานเย็นนะครับก็มี เช่าเหมาลำจากไต้หวันนะครับนักท่องเที่ยวจากไต้หวันมา
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนนะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับบวกลบ ก็มาเที่ยวที่สมุยนะครับคงมาที่ที่เกาะสมุย แนวโน้มภาพรวมนะครับ ก็จากรายงานของสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็โควิดเราลดลงนะครับลดลงผู้ป่วยลดลง แล้วก็เรามีการเตรียมความพร้อมนะครับ เรื่องของ บริการสาธารณสุขต่างๆนะครับซึ่งทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะเรามี มาตรการนะครับหลายๆด้านนะครับสำหรับ ป้องกันเรื่องโควิดนะครับ แล้วยังมีความพร้อมในการ เตรียมความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ เชื่อได้ว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเรามั่นใจนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับทางด้านสาธารณสุขแล้วก็เรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บนะครับเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆการตรวจเช็คนะครับอุปกรณ์ของเรือโดยสารนะครับเราเราให้ความสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
แม้กระทั่งการ forecast หรือการพยากรณ์อากาศนะครับ
ค่ะ
ที่จะเป็นข้อมูลให้พี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับรู้รับทราบนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
ก็ได้ได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการนี้แล้วชื่อว่าการประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับผม
สร้างการรับรู้นะครับสร้างตลาดนะครับ
ครับ ครับ
ให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็น ขับเคลื่อนนะครับให้เศรษฐกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราเดินไปนะครับในห่วงหลังจากที่โควิดผ่อนคลายโควิด สิบเก้า ผ่อนคลายครับครับก็หวังอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะคราวนี้นะคะจากเรื่องประเด็นการท่องเที่ยวท่านรองคะมาอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นภัยใกล้ตัวตอนนี้นะคะก็ต้องรับมือเหมือนกันก็คือในเรื่องของการหลอกลวงออนไลน์เรื่องนี้ท่านรองมีความรุนแรงแค่ไหนคะ
โอ้โหครับต้อง กราบขอบพระคุณของท่านรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
ดี อี เอส นะครับ ก็ผมได้มีโอกาสไปต้อนรับท่าน ชัยวุฒินะครับ ธนาคมมานุสรณ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
ค่ะ
ในวัน ที่ผ่านมาในวันอาทิตย์นะครับก็ได้นำเรียนท่านไปท่านก็ได้ ให้ความรู้นะครับ คืออย่างนี้ครับสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการหลอกลวงนะครับ เป็นต้นว่า romance scam นะครับ
อื ม
นะครับเป็นเรื่องของการหลอกให้รักนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการสร้างโปรไฟล์เหมือนเป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วก็มีการหลอกให้รักแล้วก็ชวนไปลงทุนนะครับ ก็จะมีเรื่องแอปพลิเคชันปลอมนะครับเกิดความเสียหายในปีหกห้านี่ก็ หกหมื่นหกพัน กว่าล้าน
โอ้โห
อืม
ครับก็น่าน่าเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองในตอนนี้นะครับก็เรื่องของปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ ก็จะมีการจะมีแอปพลิเคชันมีเว็บไซต์นะครับที่ให้กู้เงินนะครับทั้งหลอกว่าจะให้เงินแล้วโอนเงินค่าธรรมเนียมและตัดการติดต่อไปนะครับ ก็หรือให้เงินจริง
ค่ะ
แต่การเก็บดอกเบี้ยเนี่ยอัตราที่สูงมากนะครับปีหกห้าเนี่ยก็มีความเสียหายทางคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย เจ็ดหมื่น กว่าล้าน
อืม
เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าล้านนะครับ
ครับ
ก็จึงขอฝากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยระมัดระวังนะครับในเรื่องของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆบนมือถือ
ค่ะ
ซึ่ง ทาง กระทรวง ดี เอส เนี่ยได้แจ้งมาว่ามีกว่า สองร้อยสามสิบ กว่าแอปพลิเคชันนะครับ
โอ้
นะครับแอปพลิเคชันก็โดนทั้งนะทั้งสองระบบนะครับทั้ง Android แล้วก็
ค่ะ
iOS นะครับก็พี่น้องประชาชนก็สามารถนะครับตรวจสอบได้นะครับใน Facebook ของกระทรวง ดี อี เอส นะครับ อันที่สองนะครับ ระมัดระวังก็ยังไม่พอนะครับ
ครับ
ค่ะ
จิตใจเราก็อย่าไปโลภนะครับ
อืม
ถ้าโลภเมื่อไหร่นะก็ ของฟรีไม่มีในโลก
ภัยมา <laughs> ครับ
ค่ะ
มีของฟรีไม่มีในโลกครับก็มีสติหน่อยนะครับอย่าหลงเชื่อคนง่ายนะครับ แต่ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนนะครับเราเดือดร้อนอยู่แล้วนะครับก็พยายามติดต่อที่สถาบันการเงินนะครับที่ถูกต้องนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งจะได้รับความเป็นธรรมแล้วก็มีกฎหมายคุ้มครอง
ค่ะ
นะครับที่ห่วงใยสุดก็คือ เด็กนะครับเยาวชนต่างๆนะครับ
อืม
ก็ผู้ปกครองนะครับ ก็ช่วย
ต้องดูแลใกล้ชิดกันนิดนึงค่ะ
ให้ความ ดูแลใกล้ชิดนะครับหมั่นสังเกตพฤติกรรมต่างๆนะครับมีอะไรจะได้เตือนกันนะครับว่า
ค่ะ
ไอ้นี่ไม่ถูกนะครับก็จะนำเรียนแล้วก็ ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนเข้าใจในส่วนนี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
คงจะเป็นสุดท้าย
อ่ะสุดท้ายนะคะอยากจะให้ท่านรองนะคะได้เชิญชวนค่ะพุทธศาสนิกชนค่ะร่วมกันทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์สามเณรที่บรรพชาอุปสมบทถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาค่ะเชิญท่านรองค่ะ
ครับ ครับผมก็ในการนี้นะครับเราได้มีการ บรรพชาอุปสมบทนะครับ สามเณรแล้วก็พระภิกษุสงฆ์นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่รูปครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยบรรพชาหนึ่งร้อยสี่รูปนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป้าเรามีเก้าสิบเก้าแต่เราหนึ่งร้อยกับสี่รูปนะครับ ได้ ตอนนี้นะครับได้ปฏิบัติธรรมนะครับอยู่ที่วัดไตรธรรมารามนะครับพระอารามหลวง ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับ มกราคมนะครับ
ครับ
จนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับในวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยก็จะมีการ ลาสิกขาบทนะครับในการนี้ห้วงเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ก็ตอนเช้านะครับตั้งแต่ตีห้าห้าสิบนาทีนะครับก็จะมีการ บิณฑบาตนะครับก็ขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชนนะครับผู้มีจิตศรัทธานะครับได้ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์นะครับทั้งหนึ่งร้อยสี่รูปนะครับซึ่งท่านทางเจ้าคณะภาคสิบหกนะครับท่านให้ความกรุณากับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในการอำนวยความสะดวกนะครับในการ ทั้ง อบรมนะครับพระนะครับที่ อุปสมบทในการนี้นะครับในการอุปสมบท ก็เป็น สุดยอดนะครับเรื่องของเป็นเขาเรียกว่า ให้พระองค์ท่านนะครับหายจากพระอาการประชวรนะครับมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
ครับผม
แล้วก็การ ร่วมตักบาตรในครั้งนี้นะครับก็จะมีสองสายนะครับสายแรกก็จะออก จากวัดไตรธรรมดามเลี้ยวซ้ายนะครับไปทาง ไปรษณีย์สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็จะผ่าน หน้าวัดไสบ้านดอนนะครับผ่านตลาดแม่ครูนะครับ แล้วก็ผ่าน ท่าเรือนอนเกาะนะครับแล้วกลับมาถนนตลาดแล้วก็กลับเข้ามาที่วัดนะครับ
ค่ะ
ส่วนสายที่สองนะครับก็จากวัดไตรธรรมารามเลี้ยวขวานะครับ ตรงเข้ามาซอยตลาดใหม่สิบห้านะครับไปถนนทางสำเพ็งนะครับ ผ่านทะลุออกมาถนนดอนนกเลี้ยวซ้ายจนถึงแยกอนามัยนะครับ แล้วก็ มาทางถนนการุณราชนะครับแยกการุณราชเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกนะครับ ไปตามถนนชนเกษมนะครับเสร็จแล้วก็มาเลี้ยวขวาออกซอยลาดที่หกนะครับมาทะลุซอยตลาดใหม่ สิบห้าทับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วกลับมาที่วัดไตรธรรมารามในการนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับกราบขอบคุณผู้มีจิตศรัทธานะครับที่ได้ร่วมกัน ได้ใส่บาตรมาหลายวันแล้วครับก็เป็นพระ
ค่ะ
ครับผม
ราชกุศลอย่างยิ่งนะครับกราบขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้รายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับต้องขอบคุณท่านรองผู้ว่านะครับที่ให้เกียรติทางรายการมาให้ข้อมูลดีๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่าน
ครับครับ
ท่านรองครับ
รองค่
สวัสดีครับสวัสดีครับส
ขอบคุณมากครับ
ะ
วัสดีครับ
เอาละครับ